เนี่ยครับโรงไฟฟ้าวังน้อย แล้วก็มาจอยกันที่ตรงนี้นะครับ ก๊าซจากทั้งสองแหล่งเนี่ยผู้ดูแลคือปตท.ปริมาณในแต่ละวันเนี่ย เราไม่ปตท. อี แกต ไม่สามารถเรียกเองได้ว่าพรุ่งนี้จะขอใช้ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์ฟุต สองพัน ล้านลูกบาศก์ฟุตเราไม่สามารถจะไประบุได้ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ ปริมาณที่ได้เนี่ย ทางปตท.เขาจะเป็นคนแจ้งเราเองว่าพรุ่งนี้ ความสามารถในการจ่ายจากฝั่งอ่าวไทย เป็นเท่าไหร่ ทั้งก้อนวอลุ่มทั้งก้อนนะครับสมมติฝั่งอ่าวไทยไปเก้าร้อยล้านลูกบาศก์ฟุตฝั่งตะวันตก จากพม่าได้ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์ฟุต นะครับเขาจะแจ้งยอดมาเท่านี้และส่วนแก๊สแต่ละที่เนี่ย แก๊ส หนึ่งพัน จากอ่าวไทยกับแก๊ส หนึ่งพัน จากตะวันตกเนี่ยมันจะไปกระจายโรงไฟฟ้าใดบ้างเนี่ยทางเราจะเป็นคนพิจารณา นอกจากปริมาณแล้วเนี่ย ระบบท่อของปตท.เองเขาก็มีข้อจำกัดด้วยตัวของเขาเองอย่างเช่นก๊าซ หนึ่งพัน เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราสามารถไปใช้ที่บางปะกงได้เต็มที่เลยหรือ ที่พระนครใต้ได้เต็มที่เลยมันจะมีข้อจำกัดของระบบท่อเข้ามาด้วย อย่างเช่นนะครับ พวกโรงไฟฟ้าในโซนนี้นะครับพวก อี เปก วังน้อย จี พี จี พวกนี้นะครับ มันก็จะมีอันนี้เป็นไดแกรมการส่งก๊าซบนบกของปตท.ที่ส่งให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับเป็นไดแกรมคร่าวๆจะเห็นว่า ในส่วนนี้มันเป็นปลายท่อ ปริมาณแก๊สที่เขาบอก หนึ่งพัน ผมอยากใช้ตรงนี้ห้าร้อยเนี่ยมันทำไม่ได้บางครั้งมันทำไม่ได้เขาก็จะมีข้อจำกัดย่อยลงมาอีกว่า นอกจากวอลุ่มทั้งวันคุณห้ามเกินนี้แล้วมันจะมีข้อจำกัดย่อยเข้ามาข้างในอีกว่า generation ที่เกิดจาก เจนบางกลุ่มเนี่ยห้ามใช้แก๊สในแต่ละวันเกินเท่าไหร่เพราะนั้นมันจะมีข้อจำกัดใหญ่และข้อจำกัดย่อยอยู่ข้างในอีกทีนะครับในเรื่องของเชื้อเพลิง อันนี้เป็นข้อจำกัดเกี่ยวกับเชื้อเพลิงหลักๆที่เราเจอกันทุกวันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างของปริมาณก๊าซที่เขาแจ้งนะครับ ว่าแต่ละวันเป็นเท่าไหร่มีแพ็คมาเท่าไหร่ในท่อเท่าไหร่จ่ายได้จากแหล่งไหนได้เท่าไหร่เข้าที่โรงไฟฟ้าไหนได้บ้างนะครับ ส่วนตัวถัดมาก็คือมันจะเป็นเรื่องข้อจำกัดเกี่ยวกับทางสัญญา สัญญามันจะมีเรื่อง load range basic base cycle load range ก็คือหมายความว่า อัตราส่วนของการเดินเครื่องต่ำสุดในวันนั้นกับ max สุดในวันนั้นเนี่ยต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของตามสัญญาอย่างเช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแล้วแต่สัญญานะครับขึ้นอยู่กับแต่ละโรงนะครับแล้วก็ ในการ start stop เนี่ย ในหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดด้วยอย่างบางโรงได้แค่สามครั้งห้าครั้งก็ขึ้นอยู่กับสัญญาเพราะฉะนั้นบางครั้งเขาแพง แต่เราเอาเขาลงไม่ได้เพราะว่าเรามีจำนวนในการ start stop เขาเพียงแค่สามครั้งสองครั้งอย่างนี้นะฮะเพราะนั้นแพงเราก็ต้องเดินไปก่อนเพราะว่าในอนาคตอาจจะมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงอะไรอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือการซื้อขั้นต่ำอย่างเช่น เอส ซี พี เนี่ยมันจะมีการซื้อขั้นต่ำก็คือถึงแพงยังไงคุณคุณก็ต้องซื้อเพราะเป็นสัญญาบังคับให้ซื้อ นะครับแล้วก็อย่างลาวเรามีซื้อจากลาวลาวก็มี minimum guarantee เหมือนกัน อย่างถ้าเขาแจ้งร้อยหนึ่งเราต้องซื้อขั้นต่ำแปดสิบเนี่ยเราก็ถึงแพงเราก็ต้องซื้อ อีกตัวหนึ่งที่ต้องควบคุมก็คือเรื่องมลภาวะนะครับ คืออย่างที่เรียนก็คือจะมีซัลเฟอร์มีน็อกซ์แล้วก็มีพวกฝุ่นที่ออกจากปลายปล่องนะครับ น้ำเรื่อง cooling tower ก็คืออย่างเช่นบางปะกงเนี่ยจะมีปัญหาบ่อยทุกปี พอช่วงหน้าร้อนปุ๊บ generation เนี่ยอย่างมี generation อยู่ สี่พัน คุณเดินไม่ได้เต็ม สี่พัน คุณต้อง keep เหลือประมาณ สองพันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่า ไม่งั้นถ้าเดินสูงเนี่ยปริมาณน้ำที่ปล่อยลงแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นพวกกระชังปลาเขาก็ร้องเรียนเข้ามาแล้วเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น กลับเข้าไปสู่เป็นข้อจำกัดในการเดินเครื่องอีกนะครับ เรื่องเสียงก็เป็นส่วนสำคัญ นะครับการขึ้นเครื่องลงเครื่องเนี่ย บางครั้งเราอยากจะ shutdown เราอยากจะสตาร์ทตอนนี้ทำไม่ได้มันต้องรอเวลา อันนี้ก็ต้องถูกนำมาพิจารณาด้วย จากข้อจำกัดทั้งหมดที่ผมเล่านะฮะอันนั้นเป็นคร่าวๆจะเห็นว่าในการวางแผนเนี่ยมันต้องมอง มองหลายๆเรื่องแล้วก็ประมวลออกมา เพราะนั้นมันค่อนข้างยุ่งยากมาก ในการตัดสินใจว่าจะวางแผนที่ไหนเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้สักประมาณ ก่อนหน้านี้สัก สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งตอนนั้นระบบมันก็ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็มีพัฒนามาใช้ก็คือใช้หลักการของ Merit Order ธรรมดาความหมายก็คือว่า จากข้อจำกัดที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ย เราก็มาตีกรอบข้อจำกัดไว้แล้วด้วยคนนะฮะคนล้วนๆเลย แล้วก็ใช้โปรแกรมช่วยนิดเดียวก็คือเหมือนกับว่า ตีกรอบข้อจำกัดแล้วมันจะเหลือส่วนที่ dispatch ได้คือส่วนที่เราสวิงได้เนี่ย ก็ไปใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้ช่วยช่วยอย่างไรก็คือว่ามองว่า merit order ก็คือว่าตัวไหนถูกที่สุดคุณดันขึ้นไปเลย ดันให้เต็มแล้วก็ไล่ไล่เป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆจน generation มัน meet demand แล้วก็จบแค่นั้นในสมัยโบราณนะครับ ที่เราใช้กันเนี่ยซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นทีมพัฒนาของ ไนแกตพัฒนาเองเพราะว่าซอฟต์แวร์สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันยังไม่ไม่ไม่เจริญเหมือนปัจจุบันความเร็วก็ต่ำ ทำอะไรที่ complicate มากก็ไม่ค่อยได้นะครับมันจะหาคำตอบไม่ได้แล้วโปรแกรมที่ขายในท้องตลาดก็ มาใช้ใช้กับ ลักษณะเฉพาะของ อี แกต ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา run ออกมาแล้วเนี่ยมันใช้คน judgment ค่อนข้างสูง คือ run ออกมาแล้วต้องมีคนสแกน แล้วคนคนคนที่จะสแกนได้คือต้องเป็นคนที่รอบรู้เรื่องแผนค่อนข้างเยอะ ก็คือจะต้องรอบรู้ทั้งเรื่องระบบส่ง เรื่องระบบเชื้อเพลิง เรื่อง generation มองภาพแล้วต้องต้องมองคิดในหัวให้ออกว่าอันนี้มันไม่ถูก มันผลิตแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย มันใช้คน จัดค่อนข้างเยอะ และอีกอย่างก็คือว่า มัน run หลายรอบมาก พอ run ออกมาแล้วใช้คนคิด คิดแล้วเข้าไป run ใหม่ run ออกมามาดูอ้าวไม่ใช่อีกเข้าไป run ใหม่ มันก็เกิดปัญหาในการในการ run แผนแต่ละครั้งใช้เวลานานมาก และประเด็นสำคัญก็คือว่าเราเป็นองค์กรที่ เป็นรัฐวิสาหกิจ เพราะนั้นทำอะไรมันต้องค่อนข้างโปร่งใส ก็เลย ทางทางผู้บริหารเขาเลยมีแนวนโยบายว่าเอ้ยไอโปรแกรมของเราเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยทันสมัยแล้วล่ะ และประเด็นสำคัญมันตอบปัญหาไม่ได้ว่า แผนที่คุณทำออกมาเนี่ยมันดีที่สุดแล้วจริง ๆ หรือเปล่า ทางผู้บริหารเขาเลยมีแนวนโยบายว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนโปรแกรมแล้วล่ะ นะครับ ต้องมีการพัฒนาให้มันดีขึ้น ตอบสังคมได้ว่าเอ้ยเรามีทฤษฎีนะ ไม่ใช่ว่าเราใช้คนมาจัดอย่างเดียว เรามีทฤษฎีด้วยข้อจำกัดที่เรามีมากมายเนี่ย เราทำแล้ว เราทำให้ดีที่สุดแล้ว ก็เลยในรอบแรกเนี่ยทาง อี แก ที เนี่ย มองหา ซอฟต์แวร์ที่สำเร็จรูปมาใช้ก่อน ในเบื้องต้นนะครับ ก็ไปตามบริษัทใหญ่ๆ อย่างตอนนั้น เอ บี บี ยังอยู่นะ แต่ตอนนี้ยุบไปละ ไปรวมกับ Ventec เป็นอะไร เรียกมาหลายบริษัทมาก เข้ามาดูแล้วเนี่ย โปรแกรมที่เขาขายเนี่ย แพงมาก เจ็ดหลัก เกือบเกือบแปดหลักทั้งนั้นเลย แถมซอฟต์แวร์เนี่ยรองรับข้อจำกัดของเราไม่ได้ด้วย อย่างอย่างข้อจำกัดของเชื้อเพลิงแก๊สของปตทอย่างที่ผมเรียนนะ ข้อจำกัดทั้งวันห้ามเกินเท่าไหร่ หรือว่าข้อจำกัดท่ออะไรพวกนี้ใส่ไปไม่ได้ ไม่มี การ mix mix fuel ในในระบบประเทศไทยเนี่ย บางประเทศเขาเขามาดูแล้วเขายังว่า เอ๊ะทำไมมันซับซ้อนขนาดนี้ อย่าง generation ตัวหนึ่งเนี่ย บางทีมันใช้สองเชื้อเพลิงเข้าไปพร้อมๆกันเลย ข้อจำกัดพวกนี้โมเดลต่างประเทศเขาทำไม่ได้ โปรแกรมเขาทำไม่ได้ เรียกมาเขาบอกว่าเขาการันตีว่าทำไม่ได้ แต่เพิ่มเงินอย่างเดียว เพราะนั้นทุกอย่างคือเปย์อย่างเดียว เปย์ปุ๊บ คำถามต่อมาก็คือว่า เอ๊ะแล้วผมเปย์แล้วหน้าโปรแกรมผมตอนนี้ run ได้ตาม constraint แล้วเกิดในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงล่ะผมทำยังไง source code เขาก็ไม่ให้ ไม่ให้อะไรเลยสักอย่างเรามีแต่หน้ากากให้เรา run ก็คือคำตอบก็คือคุณก็จ่ายเงินเพิ่ม มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่า เอ๊ะ ทางผู้บริหารเขามองว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ไหมว่า ลองไปดูซิลองเข้าไปในวงการการศึกษา เปิดเปิด paper ดูซิ ปัจจุบันเนี่ยเขาทำมันยังไง ก็ไปพบว่า มี tool ตัวหนึ่ง ก็คือว่าเกี่ยวกับ Math Model นะครับ นั้นในทีมในทีมที่พัฒนาของของในฝ่ายอัลฟอก็ไปพบว่า เฮ้ยหลังๆเนี่ยรู้สึกซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ Math Model ก็คือ Linear Programming นี่แหละ พูดง่ายๆคือว่าความสามารถมันสูงขึ้นมาก จากแต่เดิม run ปัญหาเล็กๆ ใช้เวลานาน เดี๋ยวนี้ปัญหาใหญ่โตเขาสามารถ run ได้ช่วงเวลาแป๊บเดียวเขาสามารถหาคำตอบได้แล้วนะครับ ก็เลยว่าเอ๊ะ ถ้างั้นเราพัฒนากันเองตัดสินใจว่าตอนแรกเราจะพัฒนากันเองเลย ก็มาถึงตั้งต้นว่าโอเคเราจะไปเดินแบบเดิมหรือไป math model มีทีมหนึ่งเขาก็ไปดูเรื่อง math model มามีทีมหนึ่งที่เขา พัฒนาตัวเดิมอยู่เขาก็ defend เรื่อง computer programming ของเขาเดิมนะครับที่มี step การ run กับอีกฝ่ายหนึ่งก็มาถกเถียงกันว่าเอ๊ะ เราจะไปแนวไหน นะครับแนวแรกก็คือ computer programming ก็คือ run เป็น step เหมือนเดิม อีกแนวหนึ่งก็คือเปลี่ยนจาก ฟังปัญหาทั้งหมดแล้ว simplify ขึ้นมาเป็น math model แล้วใช้ linear programming ช่วยแก้ นะครับ ก็ถกเถียงก็จนได้ข้อสรุปว่า เอาละเราเปลี่ยนแนวแล้วเราเลิกแล้วเราจะไม่ใช้ computer programming แล้วเราจะมาทาง math model แล้วเราจะไปขึ้นทาง linear programming คือตอนนั้นที่ตัดสินใจเปลี่ยนก็คือว่า จากที่เคยทำ computer programming กันมาเนี่ย เวลาเกิด constraint เพิ่มขึ้นหรือว่าเราจะไปปรับโมเดลข้างในเนี่ยมันยากมาก มันต้องให้คนที่เขียน source code เนี่ยแหละมาแก้เลย แล้วถ้าทำเอกสารกันไม่ดีการเข้าไปแก้ตัว source code เนี่ย มันถึงกับบางครั้งทำให้โปรแกรมล่มไปเลยก็ได้ ครับมันมัน ไอ้ตรงนี้เป็นเป็นจุดใหญ่ที่ทำให้เราเปลี่ยน เลิกใช้ computer programming มันการใช้ในการวางแผนเลยเพราะว่า ไอ้ตัว math model เวลามันแก้ไขเนี่ยมันไปแค่แก้สมการเท่านั้นเอง แก้ตัวสมการในตัวโมเดล หน้ากาก interface ทุกอย่างเหมือนเดิม run ได้เหมือนปกติ นั้นคนที่แก้ก็คือแค่เข้าใจสมการที่เรา derive กันมาว่า Objective คืออะไร Constraint คืออะไรแล้วเราจะไปแก้ตรงไหนเนี่ย มันทำได้ง่ายกว่ามากก็เลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนวิธี และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าไอ้ computer programming ไอ้ route ที่เราให้โปรแกรมมันวิ่งเนี่ย เราไปพูฟไม่ได้ว่า คำตอบที่มันได้เนี่ยมันดีที่สุดหรือยัง แต่ถ้าเป็น linear programming เนี่ยมันมีทฤษฎีทางคณิตศาสตร์รองรับอยู่แล้วด้วยชัดเจนว่า ถ้าถ้าปัญหาคุณเป็น linear คุณแก้ด้วย linear programming เนี่ยมันหาคำตอบได้ optimize มันมีทฤษฎีรองรับเราเลยเปลี่ยน พอเปลี่ยนปุ๊บ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าอ้าว ปัญหาของเราจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ linear programming ทั้งหมด แล้วมันจะทำได้จริงเหรอตอนแรกที่ทำทำกันนะฮะในทีมมันจะทำได้จริงเหรอ ก็เลยมีเพราะว่าถ้าใครเรียนทางสายไฟฟ้ามาจะเห็นว่า heat rate curve ของโรงไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็น linear มันเป็นพาราโบลา แล้วปัญหาบางอย่างการ mix fuel อะไรมันมันก็ไม่ใช่ linear มันมันเป็นมันเป็นคล้ายๆมันเป็น non-linear นั้นก็เลยมาหาตำราอ่านกัน ก็พบว่าเออจริงๆไอ้พาราโบลาเนี่ยเราก็มาทำเป็นท่อนๆก็ได้ ตัดเป็นท่อนๆให้มันมองเป็น linear เป็นท่อนๆมันก็ทำได้ นะครับแล้วก็เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคละเลือกแน่นอนฟอร์มสมการเป็นเชิงเส้นแน่นอน นะครับ ที่พัฒนากันมาก็คือใช้ Mixed Integer Linear Programming ทั่วไปนะครับ ถ้าตาม ที่เรียนทางสถาบันการศึกษาคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะมีแบ่งตัดเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งที่ทีมหนึ่งพัฒนา math model อย่างเดียวเลย ไปดูปัญหาและฟอร์มสมการขึ้นมาให้ได้ ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือพัฒนาโปรแกรม ทำ interface เพราะว่าไอตัว math model เนี่ยถ้าไปให้คนใช้เขาใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะมันเป็นมันเป็นเพียงเพียงแค่ tool ข้างในเป็น black box ข้างใน มันต้องทำส่วน interface กับ output ให้ user ใช้ก็จะมีทีม พัฒนา math กับทีมพัฒนา computer programming ในส่วนของ computer programming เราก็ใช้ .NET เทคโนโลยีของ .NET มาในการพัฒนานะครับ ส่วนต้นทุนการผลิตอย่างที่เรียนนะครับมันปกติตามทฤษฎีมันเป็น quadratic เราก็ใช้วิธี piecewise linear เข้ามาช่วยแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ส่วนในการ mix เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้เราก็ใส่ลงไปในตัวโมเดล ถึงขั้นถัดมาเราก็ว่าเอ๊ะแล้ว tool ตัวไหนล่ะที่เราจะมาใช้ ตอนแรก พวกที่ทีมพัฒนาที่รู้จักกันก็คือลองเล่นกันมาบน solver ก็บอกเฮ้ยเอา solver มาลองดู มันมี plug-in เพิ่มเนี่ยลองไปซื้อตัวไม่กี่สตางค์ลองมาใช้ พบว่ามันเล็กเกินไปทำไม่ได้ เพราะว่าปัญหาเราใหญ่มาก decision variable เป็นแสนตัว ทำไม่ได้ตอบหาคำตอบไม่ได้ ถัดมาก็ไปดูเอ๊ะสมัยเรียนเราเคยใช้ LINGO เนี่ย ก็ไปเอา LINGO มา LINGO ก็ดีขึ้นมาหน่อยเอ๊ะแต่แต่รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยดีนะ ไปดูใน ไอ ทริปเปิล อี ทั้งหลายๆเนี่ยเวลา ตามอาจารย์สถาบันเขาใช้เขาชอบไปเทียบกับ CPLEX CPLEX ทีแรกสมัยก่อนทีมผมก็ไม่รู้จักนะฮะ CPLEX คืออะไร เอ๊ะ CPLEX CPLEX คืออะไรก็เลยไปซอส search ทางอินเทอร์เน็ตดู ไปพบว่า CPLEX นี่คือมันเป็นมันเป็น tool ที่ทำเกี่ยวกับ แก้ปัญหา Linear Programming ของบริษัท iRock ก็เรียกบริษัท iRock เข้ามาคุย เพราะว่า tool ตัวนี้ค่อนข้าง ประสิทธิภาพค่อนข้างดีมาก ครับแล้วก็หาคำตอบได้ค่อนข้างเร็วมากเมื่อเทียบกับ LINGO นะฮะด้วยปัญหาเดียวกันเนี่ย LINGO ใช้เป็นชั่วโมงไอ้นี่ใช้ไม่ถึงนาที ใช้นาทีเดียวอะไรเงี้ยเขาหาคำตอบได้แล้ว ครับทาง ทางไฟฟ้าก็เลยลงทุนซื้อ ตัวแต่ก่อนเนี่ยเขายังยังเป็นชื่อของบริษัท iRock เฉยๆนะฮะ แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วเพิ่งถูก ไอ บี เอ็ม Take over ไปนะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น ไอ บี เอ็ม iRock ก็เลยตัดสินใจซื้อ tool ตัวนี้มานะครับมาใช้ในการพัฒนา Math Model ไอ tool ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมี เป็น tool set นะครับ ข้างในมันก็จะมีตัว CPLEX กับ ซี พี CPLEX นี่ก็คือแก้ปัญหา linear แต่ ซี พี นี่คือ constraint programming นะครับ ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้ แล้วก็มีตัวที่หน้ากากที่ทำเกี่ยวกับ การขึ้นโมเดลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาที่เราใช้ที่ทางไฟฟ้าซื้อมาใช้นะครับ ก็คือเวลาขึ้น Math Model เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นภาษาเหมือนภาษาทางคอมพิวเตอร์ พอทำไปสักพักเนี่ยเราก็แรกๆก็รู้สึกดีเพราะปัญหาเราเริ่มจากปัญหาง่ายๆก่อนต่อยอดขึ้นไป รู้สึกดี พอทำทำไปสักพักถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราพบว่า ความรู้เราไม่ถึง ยอมรับเลยว่าทีมพัฒนา Math Model เนี่ย ความรู้เราไม่ถึง ปัญหาบางปัญหาเราไม่สามารถจะฟอร์มสมการคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้ นะครับอย่างปัญหาเรื่องการ mix fuel ปัญหาเรื่อง lag time ของ steam turbine อะไรอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้ เราทำไม่ได้ปุ๊บมันเกิดปัญหา ก็เลยหาวิธีแก้เอ๊ะเราจะ ทำยังไงเพื่อให้ไองานเนี้ยมันไปใช้งานได้จริงๆเกิด เกิด output ออกมาที่ใช้งานได้จริงๆนะครับ ก็เลยไปคุยกับทางผู้บริหารบอกว่าไม่ไหวแล้ว ต้องหาตัวช่วย ตอนแรกเนี่ย เรียกทีม consult ของ iLOQ มาเลย บินมาจากสิงคโปร์มาคุยกันเนี่ยผมมีปัญหาอย่างเงี้ยคุณขึ้น math model ให้ผมได้ไหม เขาบอกได้ คุยกันเล่นๆประมาณแปดหลัก เลยไล่กลับบ้านไป ก็เลยว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีทีนี้ iLOQ แพงมากแปดหลักแปด แปดหลักนี่เป็นตัวเลขประมาณนะฮะ ก็เลยว่าเอ๊ะทำไงดีก็เลย เอาอาจารย์มหาลัยเนี่ยแหละ ก็ไม่ได้คิดอะไรทีแรกก็มาจุฬาก็มาดูนะฮะก็ search เข้ามา มีสองที่ที่เข้าไป search หาอาจารย์ก็คือมีทางจุฬากับ เอส ไอ ไอ ที บังเอิญ เอส ไอ ไอ ที เนี่ย มีพี่ท่านหนึ่งในทีมเนี่ยเป็นหัวหน้าผมนะฮะเป็นหัวหน้าทีมตอนนั้นนะ ก็บอกเอออาจารย์ที่ เอส ไอ ไอ ที มีท่านหนึ่งพอรู้จัก ก็เลยเชิญมาคุยกัน เป็นไม่ทราบเอ่ยชื่อ ได้ไหมก็คือเป็นอาจารย์จาก เอส ไอ ไอ ที นะครับเชิญมาคุยกัน ก็ตกลงกันว่าโอเค ทีมทางอาจารย์เนี่ยจะมาเข้ามาช่วยพัฒนาในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ก็ให้ทางอาจารย์เขามาขอทุนกับทางการไฟฟ้า ครับทุนได้ทุนไปก้อนหนึ่งแล้วก็มาร่วมทำกับ กับทีมที่พัฒนาอยู่แล้ว ในตอนแรกๆเนี่ยปัญหาผมว่าปัญหาค่อนข้างเยอะมากเพราะว่า ทางอาจารย์เนี่ย ไม่ได้เข้าใจปัญหาเหมือนอย่างที่เราเข้าใจเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยคุยกันนานมากคุยกันบ่อยมากหกเดือนแรกเนี่ยเจอกันบ่อยมากคุยกันปัญหากันเอาเรื่องมาเล่าทำตัวอย่างเอาเคสอะไรกว่าจะเข้าใจกว่าจะเริ่มเดินได้หกเดือนผมว่านะหกเดือนเลยกว่าอาจารย์เขาจะเริ่มโมเดลเริ่มพัฒนากันมาจนแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ได้โมเดลที่ออกมาใช้งานได้จริงๆ นะครับ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ พอสมควรเลยนะครับผู้บริหารก็ค่อนข้างพอใจในผลที่ออกมาได้นะครับก็คือเป็นผลที่ได้จาก เอส ไอ ที กับทีมการไฟฟ้านะครับ ก็คือทีมพัฒนาก็คือเราจะได้ตัวนี้ซึ่งทางอาจารย์ช่วยนะครับ ส่วนตัวนี้การไฟฟ้าทำเอง เป็นโปรแกรมใช้งานจริง ใช้งานได้จริง ปัจจุบันก็ยังใช้งานอยู่นะครับ ก็คือพัฒนาบน พี บี ดอท เน็ต เป็น interface มา plug in เชื่อมกับตัว Math Model ซึ่ง Math Model เนี่ยตัวที่จะหาคำตอบก็คือใช้ iLog นะครับ เป็นตัวเป็นตัวหาคำตอบ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ output ของของตัวโปรแกรมที่เราใช้อยู่นะครับ ทางในในส่วนของผมก็มีประประมาณเท่านี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างเฉพาะทางมาก มันเป็นเรื่องของใช้ไฟฟ้ามันไม่ใช่เป็น business ทั่วไปนะครับ นี้ไม่ทราบมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ฮัลโหลผมสิงหาเจียมสิรินะครับก็วันนี้ก็มาฟังก็ได้รับประโยชน์มากตอนนี้ผมมีประเด็นว่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ใช้นักวิชาการจากมหาลัยไทยนะความจริงเรื่องพวกนี้ก็สอนกันมานาน มีการพัฒนาแต่ว่าจะมาเจอเคสที่ประยุกต์อย่างเงี้ยก็ก็พอได้ฟังก็ก็รู้สึกดีใจ